สวัสดีค่ะ ตื่นเช้าก็ยายเล็กมาปรุงกับข้าวใส่บาตรนะคะ เรามาปรุงของใส่บาตรนะคะ ตื่นเช้า ตื่นเช้าก็ได้ มาเพิ่มมารับพลังบวกนะคะ รับอรุณ ด้วยกันนะคะทุกคน มีแต่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ วันนี้และก็ตลอดไปค่ะ วันนี้ก็ยายเล็กก็ผัดมะเขือยาวนะคะ ใส่บาตร ของทุกเช้านะคะเขามาตักเตรียมรอเนาะ อร่อยนะคะ ตื่นเช้าๆก็ เราก็มาทำแต่สิ่งดีๆกันนะคะทุกคน รับพลังบวกรับพลังดีๆเนาะ ข้าวก็ดิบแล้วนะคะ ให้เปื่อยอีกหน่อยเนาะ การที่ว่าตื่นเช้ามาแล้วก็ ทำในสิ่งที่ดีๆพลัง เพิ่มพลังบวกให้ตัวเองเพิ่มบารมีให้ตัวเองนะคะ โหระพาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็ได้ถุงหนึ่งนะคะ เตรียมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เมื่อวาน แล้วก็ ปัจจัยนะคะ ทุกวันนี้ต้องมีปัจจัยด้วยเนาะ เพราะว่า พระก็ ไปไหนมาไหนก็ต้องใช้เงินนะคะไม่เหมือน ใจสตุ้งสตังนะคะ ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะเป็นสมัยก่อนน่ะ เราจะ เวลาใส่บาตรก็ใส่แต่ข้าว ยายเล็กก็จำได้ตั้งแต่สมัยยายเล็กยังเล็กๆเนาะก็มีแต่ข้าวใส่ทุกบาตรนะคะ แล้วก็กับข้าว ก็ใส่แต่ข้าง ไอ ใส่แต่ข้างหน้านะคะ ก็ ไม่เน้นแล้วเนาะ แต่สมัยนี้สมัยก่อนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าวันนี้หลวงพี่สาย
สายจ้ะ คนใส่เยอะ
ก็เลยว่า ปกติวันนี้ไม่สายนะถ้าสายวันพระเนาะ
อันนี้7 โมง
จ้ะ
พรุ่งนี้สายแน่
จ้ะ เหมือนแดดออกก็เหมือนจะสายเนาะ
ครับ แดดเปรี้ยงแต่เช้าเลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
โมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกคน โมทนาบุญร่วมกันจ้าวันนี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะให้ทุกคนมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภนะคะเข้ามาพุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังข้าวของเงินทองไหลมาเทมานะคะ กรวดน้ำด้วยกันนะ ไปกรวดน้ำด้วยกันนะคะ ทุกคน นะคะ กรวดน้ำด้วยกันเนาะ คุณอธิษฐานเอานะคะ โอ้ยพระตนนำความเป็นมงคล พระสนใหญ่ทั้งหลาย